ข่อยทำความสะอาดข้างในแล้วแล้ว พู้นน่ะช่างเพิ่น <laughs> บ่บรอ เราล้างข้างบนข้างนอกข่อยล้างข่อยทำความสะอาดข้างใน ข่อยทำความสะอาดข้างในแล้วแล้ว เราบ่ทันได้แล้วอยู่ อืม แล้วแล้วข้างในข่อย ห้องนงห้องน้ำเรียบร้อย แต่เรารับอาสาเฮ็ดข้างนอก ข่อยแล้วแล้วห้องใน รถบ้าน อันนี้ก็แล้วแล้ว หม้องอาบน้ำห้องน้ำ เหลือแต่เราข้างนอกเราบ่ทันได้แล้ว <laughs> ชักโครงชักโครกห้องนงห้องน้ำก็ล้างเรียบร้อยเหลือแต่เราบ่ทันได้แล้วเบิดอีก อันนี้ก็ทีวี เตรียมพร้อม ล้างเรียบร้อยแล้วค่อยทำความสะอาด ข้างนอกข้างในอันนี้ก็ทีวีก็มาตั้งหม้องนี้ล่ะแต่ข้อยบ่ทันได้ตั้งดอก หม้องนี้หม้องทีวี เก็บไปวางไว้พู้นก่อน เก็บไว้ก่อน ตู้เย็นข้อยก็ล้างเรียบร้อย ไม่ได้เอาไป ไปเที่ยว ข้อยร้อน รับอาสาผู้ละอย่างข้อยรับอาสาข้างนอก แล้วรับอาสาข้างใน ซี้ล่ะคันได้คันว่าสิไปไสก็แต่พากันมาเมี้ยนจนเมี้ยน ทำความสะอาดคักคัก โอ้ยวัดตันคอมอิน พอเทียก โอ้ยหนอ ก็ซะว่าบ่ได้เฮ็ดซะละ เออ อันผู้ใดข้างในก็เฮ็ด เฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อละ ว้า น้ำมันเข้าไปข้างในคุณจักบ่ หุ่นดีขนาด นมยันเตะเสะอยู่หุ่น Det är färdigt. Och det här också. ว่าสิหมดมื้อละมื้อนี้ค่ะล้างรถก็ได้ ตัวสิแล้ว ไปจัดการแล้วก่อน น้ำเฮ็ดน้ำเปียกข้างในเราก็ต้องไปเช็ดข้างในออกบัดทีนี้ สู้สิแล้ว จั่งซี้ล่ะคันสิไปไสมาไสก็ต้องมาล้างออกให้มันหมดให้มันเกลี้ยงๆให้มันสะอาด ฝากติดตามให้ด้วยค่ะเด้อ ไปละค่อยไปเช็ดหาเช็ดรถอีกก่อน ข้างในมันเปียกแล้วมันเอาเราเอาน้ำเข้าแหม สวัสดีค่ะ